สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้มากินข้าวอยู่หาดคูเดื่อ
กับข้าวมาแล้วเด้อจ้า
หลายอย่างพี่น้อง มีปลาเผาทรงเครื่อง มีก้อยกุ้ง
นี่สิ
ผัดปลาคัง ยำนะครับผม
แล้วก็มี
แล้วก็มีหยัง <laughs> หม้องเก่าร้านเก่าที่เคยกินประจำนะครับ
มากินนำกันนะจ้า
เมนูก็หลายแนวเลยพี่น้อง
หลายอย่างอยู่เนาะ
มีตำกุ้ง อืม ก้อยกุ้งแบบตำเนาะ มีปลาเผา อืม ปลานิลเผา เผาแบบทรงเครื่องครับตัวนี้
หม้อนี้หม้อต้ม
เผาทรงเครื่องนะครับ แล้วก็ต้มไก่ ผัดปลาคัง แล้วก็ยำนะครับ
เดี๋ยวพี่น้องก็เพิ่นจะถามหาคุณตาอีก คุณตาไปเรียนนะจ้ามื้อนี้เพิ่นไปเรียน
<laughs> อุตตาไปเรียนครับ
ปลาเผาคือเมนูโปรดคุณตา
<laughs>
มาทุกเทื่อต้องกิน
เสียงเบาจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ใช้ไมค์นะครับ
อันนี้เรามาแห้งเลยนิดนึงเพราะว่า
เว้าแรงได้แหน่อยู่ เพราะว่าโซนนี้เรามีเราสองคน <laughs> อืม จะยื้อไกลเดะ
ตดแตกเลยสิ กระดาษด้วย
เห็นสาวฟ้อนอยู่เจ้า <laughs> คิดอยากกินอาหารแบบ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศริมมูลนะครับ เดี๋ยวจั่งสิถ่ายบรรยากาศ รอบๆนะครับ ให้เบิ่งนะครับ ร้านนี้กับข้าวเพิ่นแซ่บ ร้านฮักปลาจ๋าเนาะ ชื่อร้านเนาะ แถวหาดคูเดื่อพี่น้องมากินเด้อ
อยู่ฝั่งนั้นพู้นมีงัวพร้อมนะจ๊ะ นั่งชมงัว
มีหลายแนวอยู่ มัน
อืม เขาเจ้าก็จะสิเฮ็ดอยู่
พอน้ำลดแล้วมันก็ บรรยากาศมันก็ดีขึ้นนะครับ
เขาเจ้าจะเฮ็ดอยู่นั่น ร้านอาหารนี่หรือเปล่า ฝั่งทางนี้
บ่รู้คือกัน
หรือว่ารีสอร์ท
พอน้ำลดแล้วมัน มันเป็นตาเบิ่งแหมครับ มัน มันบ่เป็นตาย้านคือตอนน้ำขึ้นหลายหลาย ตอนน้ำขึ้นหลายหลายมันไหลแรงมันแบบ มันเทิงกินเทิงระแวงนะ ย้าน ย้านน้ำ <chuckles> แต่ว่ายามนี้มันก็จะนิ่งนิ่ง ลมเบาเบาแล้วก็แบบ มันเย็นเย็นดีเนาะ อยู่ข้างริม อยู่ริมมูล
บรรยากาศคือเราไปกินข้าวป่าเนาะ
อืม
เห็นบ่พู้น มีงัวมีหยังบุเนี่ย เดี๋ยวหัน หันกล้องให้พี่น้องเบิ่ง
เจ้าเว้าแรงแรงเด้อ เจ้าเป็นคนเว้าค่อย <chuckles>
เดี๋ยวคือบ่เอาไมค์มาซะ
ลืมเนาะ ลืมไมค์พี่น้องเอ๊ย กินกันสองคน บ่ได้มีถ้วยกลางถ้วย โอ๊ย บ่ได้มีช้อนกลางช้อนหยังดอกพี่น้อง กิน ซดกินโลด ต้มไก่แซ่บดี กระดาษ คอนเสิร์ตนาริตะไลฟ์รอบสี่สิบนะครับ เจอกันนะครับ
วันที่
วันที่สิบสี่กุมภา วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์ ข้อยสิได้หยังอยู่
วัน วันวาเลนไทน์ <chuckles> เจ้าสิเอาหยังล่ะ เอาดอกกุหลาบบ่ วันวาเลนไทน์ปีใดบ่ได้อยู่บ้านจักเทื่อดอกพี่น้อง มีแต่ไปงาน มีแต่ไปงาน แบบเทศกาลสำคัญสำคัญจั่งซี้ ติดงานตลอด ปีนี้ นาริตะก็ยังมาจัดใส่วันที่สิบสี่อีกอยู่ ข้อยก็เลยสิบ่ได้อยู่ มอบกุหลาบให้เจ้าเดะเฮ้ย
บ่แม่นเด้อจ้า ปกติเลาก็บ่ให้อยู่แล้ว <laughs>
<laughs> เว้าไป ให้อยู่เป็นบางปีครับ บางปีบ่ได้ให้เพราะว่า
เพราะว่า
อยู่ไกล <chuckles> ไปงานกรุงเทพจั่งซี้นะ อืม พี่น้องผู้ชม YouTube ให้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับ ที่ยังเบิ่งยังแยงอยู่ขนาดบ่ค่อยได้อัป <laughs> บ่ค่อยได้อัปเลยพี่น้อง
บ่ได้อาบ เราบ่ได้ไปไสเนาะ ย้านพี่น้องแบบว่าเราอาบลงย้านพี่น้องบ่เบิ่ง
ครับ บ่ได้ไปไส
ถ่ายแต่อยู่บ้านถ่ายแต่
อืม คันถ่ายแต่อยู่บ้านก็บ่มีเรื่องสิเว้าให้พี่น้องฟังหั้นนะครับ จักสิเว้าเรื่องอิหยัง
งัวคือมีแต่ตัวน้อยน้อย
เอ้า
มันอยู่ไกลบ่ฮึ
งัวไทยก็ตัวส่ำนี้
หรือว่าเรานั่ง
งัวไทยงัวไทยบ้านเรามันก็ตัวส่ำนี้
หรือว่าเรานั่งอยู่ไกลวะ
เราอยู่ไกลนำเทิงแบบว่า ที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ด ไป อั่น เฮ็ดเขียงเนื้อเขียงหยังมันก็ตัวส่ำนี้ งัวบ้านเรามันบ่แม่นงัวพันธุ์เนาะ เดี๋ยวสิตัดเบิ่งบรรยากาศรอบรอบนำเด้อครับพี่น้อง
เอานกเอี้ยงนำ นั่น
นกกระยางขาว หากินปลา เพิ่นว่าหาดคูเดื่อ หาดคูเดื่อ คันพี่น้องผู้ลางคนมานี่ อาจสิว่าไสหาดอยู่ไส คือจั่งบ่มีหาด คันโซนต้นต้นนี่มันบ่มีหาดเด้อครับ หาดมันจะไปอยู่แถวลึกลึกในในพู้น โซนขี่เข้าไปโซนพู้นมันจะมีหาดทรายอยู่นะครับ เพิ่นก็เฮ็ดแพเฮ็ดหยังคือกันนั่นล่ะครับ เฮ็ดแพขายอาหารนี่ล่ะครับ เดี๋ยวสิตัดภาพให้เบิ่งรอบนอกนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวจั่งสิกินต่อบัดนี้นะครับ
เราเหมาบ่นี่ เราเหมาร้านมัน
เหมาร้าน เหมาแพ ลูกค้าผู้อื่นเพิ่นบ่ทันมา